เป็นหูฟังที่ใช้แปลภาษาครับ
如果您对价格感兴趣，
เขาเป็นหูฟังที่สามารถแปลภาษาได้ เราสามารถเลือกภาษาได้เลยนะครับ ที่ตรงนี้นะ ตรงด้านล่างครับ เราอยากจะพูดภาษาอะไรแล้วก็ตอบโต้กับภาษาอะไรเนี่ย เราเลือกตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวผมพูดภาษาไทย สวัสดี
你好，
ลูกชิ้นไม้เท่าไหร่
一串肉丸多少钱？
หูฟังแปลภาษา ERAZER XP11 ครับ วัสดุและเสียงดีมากครับ มีสถานะแบตเตอรี่แยกซ้ายขวาให้เลยครับ ข้างนี้แบตเหลือเท่าไหร่ มีบอกทั้งหมด และนี่แบตเตอรี่ของตัวเคส วัสดุของหูฟังดีมากครับ เนียบมาก แล้วเสียงเบสตึบเสียงดีเลยฮะ การแปลภาษาโหลดแอป saymi กดเชื่อมต่อเขาจะเด้งไปที่บลูทูธ กดเชื่อมต่อ ERAZER XP11 ตัวแอปจะแสดงการเชื่อมต่อแบบนี้ มีโหมด AI หรือพูดได้อย่างเสรีครับ หรือโหมดฟังเพลง การโทรศัพท์ และโหมดเครื่องแปลภาษาครับ หรือแปลภาษาจากรูปถ่ายก็ได้ครับ มีคำอธิบายให้อย่างชัดเจนครับในการใช้งาน เลือกภาษาได้ครับตรงด้านบนตรงนี้ แล้วตรงนี้เราคุยได้เลยครับ เราเลือกได้เลยครับว่าเราจะคุยภาษาจีนหรือภาษาไทยอะไรเงี้ย เราเลือกภาษาได้เนี่ย เรากดตรงนี้ฮะ เราพูดได้เลย ลดราคาหน่อยได้ไหมครับ
能给我折扣吗？
งั้นฉันขอของแถมเพิ่ม
那我还想再提取一些。
โอเค งั้นฉันขอบคุณมาก ฉันไม่ซื้อแล้ว
好的，
ขอบคุณมากๆเลยครับ
非常感谢。
และใครที่สนใจกดสั่งได้ในตะกร้าครับ
如果您对价格感兴趣，可以点。
ผมปักพิกัดไว้ให้ในตะกร้า นี่คือหูฟังที่แปลภาษาได้ หูฟัง ERAZER XP11 นี่คือหูฟัง GOOJODOQ ใช้เป็นรีโมทถ่ายรูปได้ หูฟังบลูทูธรุ่น J226 เปิดกล่องมามี USB Type C ไว้ชาร์จ เคสมีหน้าจอและทัชสกรีนได้ เป็นชิปบลูทูธ 5.3 เชื่อมต่อไกล 15 เมตร ชาร์จแบตใต้ตัวเครื่อง เชื่อมต่อไวภายใน 1 วิ ซึ่งมันเร็วมาก ปรับโหมดที่หน้าจอได้ถึง 12 ฟังก์ชัน หน้าจอทัชสกรีนได้เร็ว ใกล้เคียงกับโทรศัพท์เลยทีเดียว มีระบบตัดเสียงรบกวน ENC เป็นหูฟัง In-Ear ปรับ Dynamic คอใหญ่ขึ้นเป็น 13 มิลลิเมตร เสียงสมจริงและเป็นหูฟัง gaming ด้วย กดรับสายวางสายได้ที่ตัวเคส กันน้ำระดับ IPX5 และ standby ได้ถึง 24 ชั่วโมง และราคาถูกมากกดสั่งในตะกร้า บางทีเราต้องการถ่ายรูปคู่กับแฟนกับวิวบรรยากาศเราไปแค่ 2 คนอะไรเงี้ยเรามีคนถ่ายให้ครับ และขาตั้งกล้องที่ผมจะพกไปต่างประเทศในรอบนี้ก็คือเจ้าตัวนี้เลยครับ ขาตั้งกล้อง K28 จากร้าน Laxing ขาตั้งกล้องไม้เซลฟี่ใช้ติดกับโทรศัพท์ได้ทุกรุ่นนะ เราสามารถใช้เป็นไม้เซลฟี่เวลาที่เรายืดแขนออกไปไกลๆเนี่ยแล้วเราก็เซลฟี่ตัวเองได้เขารองรับการถ่ายแบบทั้งแนวตั้งและแนวนอน เราใช้ pan เวลาที่เราถ่ายไปอย่างนี้ได้ เราก็ค่อยๆ pan ขึ้นไปแบบนี้ ภาพมันก็จะนิ่งขึ้นนะครับเวลาที่เราถ่าย เราจะเซลฟี่ในแนวนอนเราก็ยื่นมือไปแบบนี้ ตัวขาตั้งกล้องเนี่ยมันคล่องตัวมากครับเวลาที่เราไปเที่ยวอะฮะบางทีเราต้องถ่าย insert เวลาไปร้านอาหารอะไรอย่างนี้นะเราค่อยๆ pan แบบนี้ได้ภาพก็จะนิ่งขึ้นครับและสวยขึ้น เพื่อนๆจะถ่าย insert รีวิวสถานที่ก็ค่อยๆ pan ไปแบบนี้ ภาพมันจะนิ่งขึ้นแล้วก็นุ่มๆ แล้วเขามีรีโมทชัตเตอร์อันนี้ถอดออกได้ เชื่อมต่อกับบลูทูธกับโทรศัพท์ได้บลูทูธกับกล้องได้ถ่ายได้เลย เวลาที่เรายื่นมือแล้วเราจะถ่ายรูปเซลฟี่นะ สมมติเซลฟี่เราก็กดตรงนี้ได้เลย เรามือซ่อนไว้แล้วก็กดถ่ายได้เลยแบบนี้นะครับเวลาไปเที่ยว บางทีเราต้องการถ่ายรูปคู่กับแฟนกับวิวบรรยากาศเราไปแค่ 2 คนอะไรเงี้ยเราตั้งไว้แบบนี้ได้เลยครับแล้วใช้ตัวรีโมทตัวเนี้ยเราต้อง ตั้งกล้องไว้ ตั้งกล้องไว้อะใช้ได้ใช้กล้องหลังด้วย แล้วเราใช้กล้องหลังภาพก็จะสวยมากขึ้น บางทีเราเที่ยวคนเดียวหรือเที่ยวกับแฟนเราต้องการถ่ายกับสถานที่นั้นๆ ไม่มีใครถ่ายให้ใช้ขาตั้งกล้องตัวเนี้ยตั้งไว้ แล้วเราใช้รีโมทตัวนี้ฮะเนี่ยเรามาไกลๆห่างจากกล้องเราก็แอบเอามือกดถ่าย เราก็จะได้รูปสวยๆ แม้ว่าเราจะอยู่คนเดียว หรือได้รูปคู่แม้ว่าเราเป็น 2 คนเหมือนมีคนถ่ายให้ครับ แล้วรีโมทชัตเตอร์ของรุ่นนี้มันแน่นกว่ารุ่นอื่นครับ เราเสียบไว้มันไม่หลุดง่ายๆเลย มันพกพาแล้วมันไม่หลุดอ่ะ รุ่นอื่นบางรุ่นยังมีหลุดบ้าง รุ่นนี้มันไม่หลุด พอเราพับที่จับโทรศัพท์เนี่ยจะสามารถใช้ติดกับกล้องใหญ่ได้เลย ตั้งกล้องถ่ายได้ รุ่นอื่นๆเขาจะเป็นพวกยางแล้วก็ไปอีกล็อกหนึ่งมันจะเป็นยางแล้วซีลกันไว้พับกัน 2 ชั้น ถ้าเกิดยางตัวนั้นเสียเนี่ยมันก็จะเสีย แต่ตัวเนี้ยครับเขาใช้การขึ้นรูปพลาสติกออกมาเป็นแผ่นเดียวเลยครับ ความยาวของไม้ 175 เซนติเมตรครับ สูงเลย และในชุดเซลฟี่มีไฟด้วย ไฟสว่างมาก
ตั้งใส่กล้องใหญ่แล้วถ่ายแนวตั้งได้เลยครับ ตรงช่วงนี้เขาจะมารองกล้องพอดีเลย ถ้าจะปรับความเอียงก็หมุนตรงนี้ครับ แล้วก็ปรับความเอียงตามที่เราต้องการเลย
เดี๋ยวผมจะผลักกล้องให้ดูนะ เนี่ยไม่ล้ม ดูดิ เนี่ยไม่ล้มนะครับ มั่นคงเลยนะฮะ ใช้ได้ดีมากแล้วไปชมรีวิวต่อไป